ผมก็เลยพามาดูยางซึ่งมีอายุกี่ปีเนี่ยต้นเนี้ย
ไอ้นี่ประมาณกี่ปี
20 กว่าปีได้ไหม
ประมาณ15-16ปีแล้วมั้งพี่
16 ปี
ครับ
แล้วยางนี่เขามันจะอยู่ได้ประมาณสักกี่ปี
โอ้ถ้ากรีดแบบเนี้ยถ้าหน้าไม่ตายอะไรไม่ตายก็มันอยู่ในยาว
อ๋อ
ยาวเลยแหละ
ทีนี้เนี่ย
ยางถ้าหน้าไม่เสียเนี่ยนะ
ที่วิทย์ใช้เนี่ย ใช้กับยางพาราเนี่ยวิทย์ใช้โพลีแอร์พลัส บวกสุดยอดสารชีวภาพ เวลาฉีดนี่วิทย์ก็ฉีดไปที่หน้ายางใช่ไหม
จะ ใช่หน้ายาง ฉีดทั้งต้นเลยพี่ฉีดทั้งต้นครับฉีดทั้งต้นเลย
ฉีดทั้งต้นใช่ไหม แต่ตรงไหนที่เป็นหน้ายางที่เรากรีดเนี่ย
ฉีดใสก็ได้ฉีดสามใสหรือเปียกหน้าเปียกอะไรก็ไม่ได้ใช่
ให้มันเปียกหน้ามัน แล้วฉีดไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะกรีดได้ไหมเนี่ย
ได้พี่ได้เนี่ยพอมันกรีดหน้านี้หมดก็มัน
เนี่ยเหรอ อ๋อเราก็มาหน้านี้ก็เต็ม
จะเต็มอีก ใช่ ใช่มันจะเต็มแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันเต็มอย่างงี้ใช่ไหมพอมาเต็มแล้วเราก็
ใช่ไหม
พอหน้านี้หมดก็สามหน้านี้ได้ครับหน้าไม่เสีย
หน้าไม่เสียเพราะไอ้แสดงว่าโพลีแอร์พลัสกับสุดยอดสารชีวภาพเนี่ยมันช่วยบำรุงและรักษาหน้ายางด้วย
ใช่หน้ามันเต็มไวพอโดนแผลเป็นแผลนิดๆมันจะเต็มเป็นแผลเก่าไวแบบเนี้ย
หน้าเต็มวัย
มันจะ
มันจะหายไว
ขึ้นไว ครับมันเต็มไวด้วย
มันช่วยรักษาหน้ายาง
ครับผม
ที่เสียแล้วให้กลับ
ครับ
ขึ้นมาดีขึ้น
ครับมันฟื้นขึ้นมาได้ครับผม
ใช่ไหม เพราะนี่ต้นนี้ก็10 กว่าปีแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณ15 ปีก็อยู่ประมาณปีครับ
15 ปี นี่หน้ายางมันจะเต็มอยู่แล้วนะ
ครับหน้ายางมันจะเต็ม
ทีนี้อันนี้มาเนี่ยแล้วหน้ายางมันเต็มวัย
เยอะครับ ครับมันเต็มไวหน้าไม่เสียแบบเนี้ย
ใช่
หน้าไม่เสียเนี่ยที่โดนแผลมันจะปิดสนิทไม่ได้นะมันจะเต็มไวมากเลยนะ
นะ
ครับ
ก็มีหลายต้นกันนะเนี่ยนะเยอะนะ
ที่นี่ก็ประมาณ700-800ต้นประมาณ800ก็ต้นมั้ง
แล้ว800 กว่าต้นแล้วหน้ายางมันให้น้ำยางเยอะเยอะมากนะ
3 คืนครับ
นะ
ครับ
นี่3 คืนออกขนาดนี้
ครับสาม
เยอะหรือน้อยเนี่ย
มันก็เยอะอยู่นะ
เยอะเหรออ๋อ3 คืนได้ประมาณถ้วยเอง
ไอ้เนี่ย ไอ้นี่กินได้มั่งไม่ได้มั่งถ้า3คืนติดๆอ่ะมันจะ กว่าจะนี่ก็เต็มถ้วยแล้ว
นะ
มันก้อนมันจะ ย้ายกว่านี้อีก
อ๋อ
มันเต็มถ้วยเลยอ่ะใส่ไม่ได้แล้วแบบ3คืนอ่ะ
แสดงว่าเราก็สรุปว่า ใช้โพลีแอร์พลัสฉีดหน้ายางที่ตายแล้วเสีย
มัน
มันกลับดีขึ้น
ครับมันดับมันคือดีขึ้น
นะ แล้วมันจะสร้างเนื้อยางเนี่ยผิวยางเนี่ยได้เร็วขึ้น
ครับ ครับมันจะไวขึ้น
ไวขึ้นซึ่งเราก็สามารถกลับมากรีดช่วงนี้ได้อีก
ครับกินได้อีก กินได้ยาวครับ
เพราะจริงๆแล้วสวนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันมียางขนาด20 กว่าปี30 ปีนะ
ใช่ใช่
ก็ยังกรีดยางออกนะใช่ไหม
ใช่ยังกินจะได้เลยครับผม
ที่เราก็โละไปแล้วโละยางมันก็ดันไปปลูกทุเรียนแทน
ครับ ครับผมปลูกทุเรียนใช่
<laughs>
จะได้กินลูกทุเรียนบ้าง
นะ แสดงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแนะนำก็หน่อยดีไหมว่า ให้หันมาใช้โพลีแอร์พลัสบวกสุดยอดสารชีวภาพเนี่ย ซึ่งเราลงทุนน้อยและอย่างหนึ่ง
ครับ
ช่วยรักษาหน้ายาง
ครับผม
ซึ่งเราไม่ต้องไปซื้อยาอะไรที่มาฉีดหน้ายางที่มันเสียแล้ว
ครับ
เราใช้แค่2ตัวนี้ฉีดไปเรื่อยๆเนี่ย
ใช่
คุณจะได้น้ำยางดีหน้ายางนิ่ม
ดีนะใช่มันก็แบบใส่ปุ๋ยให้ต้นมัน
นิดหน่อย
ก็โตไวขึ้นต้นมันก็ขยายโตดีมาก
แล้วก็ไอ้หน้ายางที่เสียไปแล้วเนี่ยมันกลับ
ใช่ใช่มันจะ
เต็มวัย
เต็มไว
เราสามารถมากรีดครั้งต่อไปได้อีก
ใช่ครั้งที่สองครั้งที่สามก็ได้เนี่ย นี่ครั้งที่สองก็ติดได้สบายอย่างเงี้ยเนี่ยมันเรียบนะ
อย่างนั้น และอัตราส่วนเนี่ยมันที่เราใช้ก็อยู่ประมาณเหมือนเดิมหรือเท่าไหร่
ติดได้สบาย น้ำ 200 ลิตรเอ้ยมันลิตรหนึ่ง
200 ลิตร ใส่โพลีแอร์พลัส
ครับ ลิตรหนึ่ง
1 ลิตร
ถ้าเอ้ยใช่ถ้าต้นยางอ่ะ
แล้วบวก สุดยอดสารชีวภาพ1ลิตร
ครับ
ต่อน้ำ200 ลิตร
200ลิตรครับผม
เพราะอันนี้ที่ต้องใส่เยอะเพราะว่ามันเป็นต้นยางต้นมันใหญ่
ครับ มันเป็นยางต้นยางครับครับผม
ก็คือถ้าพืชเล็กเราก็ใส่ไปมันเล็กหน่อย
ใส่แค่น้อยเดียวก็แค่ไอ้คอนแอร์มันแค่สามประมาณ50
20 30
ซีซี
เพราะอันนี้มันต้นมันโตแล้วเราต้องใส่เยอะหน่อย
ครับ ครับผม
แล้วก็ถัง200 ลิตรนี่ฉีดได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ก็ได้มันเยอะนะพี่ได้มันไม่ได้นับตอนนั้นครึ่งสวนมันไปก็ ประมาณพันก็ต้นได้มั้งก็ฉีดแค่ต้นเดียวก็
ถ้าถัง 200 ลิตรเนี่ยนะอ๋อเราก็ฉีดเฉพาะหน้ายางกับลำต้นแค่นั้นเอง
ครับ ครับฉีดแค่ขนาดลำต้นพอเราฉีดถึงขนาดไหนก็เอาขนาดนั้น
อ๋อ เพราะอย่างนั้น วิทย์เขาก็บอกแล้วว่า ยางประมาณ1,000 ต้นเนี่ยเอา800 ต้นแล้วกัน
ครับ
ใช้โพลีแอร์พลัส บวกสุดยอดสารชีวภาพถัง200 ลิตร
ครับ
อย่างละ1 ขวด
อย่างนั้นขวดครับ
เพราะขวดนึงก็1 ลิตร
ครับ
แล้วก็สารสุดยอด1 ลิตร
ครับ
ก็แค่ต้นทุนก็แค่900 บาทเท่านั้นเองนะ
ครับ ครับ
คุณก็ฉีด
ยางก็ไม่ต้องบางทีไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้3-4คืนก็แค่ได้แล้ว ครับผม3-4คืนมันเต็มถ้วยแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ
3คืนมันก็เต็มแล้ว
อันนี้3 คืนก็เต็มแล้วน้ำยางที่ออก
ครับ เต็มใช่นะ
นิวิทย์บอกว่าแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย
ใช่ยางมันหมดได้ดี
ประหยัดปุ๋ยไปอีกประหยัดปุ๋ยเม็ดไปอีก
ใช่ นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเนี่ย3คืน มันจะเต็มเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าตอนนี้ปุ๋ยมันก็แพงอะไรก็แพงนะฮะ
ใช่
ทางบริษัทเราผลิตโพลีแอร์พลัสบวกสุดยอดสารชีวภาพมาซึ่งของก็แพงแต่คุณภาพเราได้มาตรฐาน
ใช่
ไม่ได้ขึ้น ราคาเลยหรือลดปริมาณเลยเราใช้
ใช่
คุณภาพเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะอัตราส่วนที่เราใช้ผสมใส่ใช้เนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็ราคาก็ยังขาย600 บาท
ใช่
นะฮะสุดยอดสารชีวภาพก็300 บาท2 ขวดรวมมาแล้ว900 บาท คุณฉีดสวนยางเนี่ยได้ประมาณ800 ต้น
ใช่
นะฮะ ซึ่งมันเฉลี่ยแล้วคุณไปเฉลี่ยดูว่าต้นตกกี่ตังค์ซึ่งถูกกับปุ๋ยเม็ดเยอะนะครับนะฮะก็อยากให้หันมาใช้กันด้านนี้หนึ่งจะได้ลดต้นทุนคุณด้วย
ปี
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ปีหนึ่งใส่แค่หนเดียวปุ๋ย
เนี่ยแหละอ๋อใส่หนเดียว
ใช่ปีนึงหนเดียว
อ๋อนี่3 วันเองเต็มถ้วยเลย
ใช่สาม ครับเนี่ย
คุณดูเองแล้วเนี่ย3 วันเนี่ยได้ยางเต็มถ้วยเนี่ย
แค่ถ้า
นะ
นี่ก็แค่ได้แล้วนะ
ฮะถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเขาก็พอมีรายได้บ้างแต่ถ้าฝนตกเขาก็กรีดยางไม่ได้
ใช่ ใช่ 3-4คืนก็แค่แล้วนะ
ครับงั้นผมมาขอจบแค่นี้ครับนะฮะหันกันมาใช้ของถูกแล้วคุณได้ลดต้นทุนด้วย ครับขอบคุณมากครับ